เรียกว่าตั้งแต่ได้ร่วมงานกับหยางหยางพระเอกตัวท็อปของจีนนะคะ ก็ตกเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันนอกจอ ชีวิตของนางเอกสาวชื่อดังหวังฉู่หลาน จากซีรีส์ยอดฮิตเรื่อง กู้ภัยรักนักดับเพลิง ก็เจอมรสุมรุมเร้าอย่างหนักค่ะ โดยเฉพาะประเด็นโดนใส่ร้ายต่างๆนานาในอินเทอร์เน็ตนะคะ จนทำให้เธอต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียว เพราะหวั่นว่าจะถูกปองร้ายค่ะและถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบไปแล้วนะคะ แต่กระแสข่าวร้ายๆก็ยังไม่จบไปด้วยค่ะ เรื่องราวเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด สตูดิโอต้นสังกัดของหวังฉู่หลานนะคะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ที่ชาวเน็ตกล่าวหาหวังฉู่หลาน ถึงพฤติกรรมแย่ๆ กับนิสัยไม่ดีและทัศนคติที่ไม่ดีค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ ชาวเน็ตได้ซุบซิบถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีของเธอนะคะ เช่นบอกว่าเธอเคยล้อเล่นแฟนคลับที่มารับส่งเธอว่าอ้วน หรือทำท่ากอกตาใส่คนที่ชมเธอว่าสวยจัง มีคนที่อ้างว่าเป็นช่างแต่งหน้าในกองถ่ายออกมาบอกว่าชูหลันเรื่องมาก สร้างความยุ่งยากให้ช่างแต่งหน้าในกองถ่ายจนการถ่ายทำต้องล่าช้าออกไป และคนในกองถ่ายทุกคนต้องทำงานล่วงเวลาเพราะเธอคนเดียวค่ะและเธอนะคะก็ยังถูกกล่าวหาว่าไปทำตัวกร่างในช่วงที่มีการระบาดของโควิด และต้องตรวจหากรดนิวคลีอิกกันประจำ โดยในหน่วยตรวจนั้นนะคะ ก็ห้ามถ่ายรูปค่ะ แต่ชาวเน็ตรายนี้บอกว่าหวังชูหลันได้ถ่ายรูปเซลฟี่ในหน่วยตรวจ และพอชาวเน็ตคนนี้กับเพื่อนเข้ามาถามหวังชูหลันว่าเธอถ่ายรูปถ่ายติดพวกเราไปด้วยหรือเปล่า เพราะกลัวว่าข้อมูลส่วนตัวจะถูกเปิดเผย พวกเขากลับได้รับคำตอบว่าคุณแน่ใจแค่ไหนหรอว่าฉันจะถ่ายรูปของพวกคุณ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนั้นนะคะ ก็เป็นข้อกล่าวหาของชาวเน็ตแต่ฝ่ายเดียวค่ะ โดยไม่มีหลักฐาน ชาวเน็ตที่เป็นกลางมาอ่านเรื่องราวพวกนี้ ก็ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนดัง ที่จะถูกนินทาอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็ยังมีข้อกล่าวหาร้ายแรงของชาวเน็ตนะคะ ได้ออกมาเขียนบล็อกเมื่อวันที่ 28 เดือน 7 2023 นี้นะคะ บอกว่าหวังฉู่หลันนะคะ ได้บูลลี่เธอ บอกว่าเธอเหมือนแม่มดจริงๆ เหตุเกิดในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งบังเอิญว่าชาวเน็ตคนนี้ได้ไปใช้บริการ และหวังฉู่หลันนะคะ ก็กำลังถ่ายโฆษณาชานมอยู่ที่นี่พอดีค่ะ ชาวเน็ตคนนี้บอกว่าวันนั้นเธอสวมชุดเดทสีดำและใส่หมวกปีกกว้าง หวังชูหลันเห็นเธอแต่งตัวแบบนั้น เลยล้อเธอว่าเหมือนแม่มดจริงๆ โดยเธอนะคะก็มีรูปถ่ายขณะที่หวังชูหลันถ่ายแบบโฆษณาที่ร้านนี้ มายืนยันว่าพวกเขาได้เจอกันจริงๆค่ะ ภายหลังโพสต์ของเธอได้เผยแพร่ออกไป ก็มีคนสนใจจนเป็นไวรัลและมีคนไปถามเจ้าของสถานที่เกิดเหตุในวันนั้น ว่ามีเรื่องแบบนี้จริงไหม เจ้าของสถานที่ก็บอกว่า ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่ร้าน และทางทีมงานจากกองถ่ายนะคะ ก็ได้มาขอให้เธอคนนั้นนะคะ ลบโพสต์ของเธอ เพราะว่าเป็นการใส่ความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่ลบโพสต์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หวังชูหลันยังถูกขุดอดีตว่าสมัยยังเด็กเธอมีชื่อว่าซ่งหย่าเหมิงค่ะ แต่ต่อมานะคะ เธอเห็นว่าเพื่อนร่วมชั้นมีชื่อที่เพราะกว่า เธอเลยขโมยชื่อเพื่อนคนนี้มาใช้ค่ะ โดยเป็นชื่อว่าหวังชูหลันค่ะ ซึ่งก็มีภาพตอนเด็กๆนะคะ ที่เธอประกวดนางงามเด็กได้ชื่อว่าซ่งหย่าเหมิงนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ที่เธอเปลี่ยนแซ่เป็นเพราะว่าพ่อแม่ของเธอหย่ากันในวัยเด็กนั่นเองค่ะ และล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2023 นะคะ สตูดิโอของหวังชูหลันก็ได้ออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ที่ชาวเน็ตได้กล่าวหาเธอนะคะ โดยคำแถลงการมีดังนี้ค่ะ เรียนเพื่อนๆที่ติดตามหวังชูหลัน ในนามของหวังชูหลันสตูดิโอ ขอขอบคุณชาวเน็ตสำหรับการดูแลของพวกเขา ชูหลัน รู้ดีว่าเธอมีข้อบกพร่องมากมาย และยังคงต้องปรับปรุงและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องในทุกด้าน เพื่อไม่ให้เนื้อหาที่เป็นเท็จแพร่กระจายมากเกินไป ขออธิบายบางประเด็นที่ได้รับความสนใจจากความคิดเห็นสาธารณะเมื่อเร็วๆนี้ ข้อที่ 1 เรื่องเหตุการณ์ว่าคนทั่วไปเป็นแม่มด ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2023 ทีมงานมาถึงสถานที่ที่แบรนด์กำหนด เพื่อทำการถ่ายทำให้เสร็จ ในช่วงเวลาดังกล่าว เจ้าหน้าที่ในสถานที่พบว่ามีลูกค้ากำลังถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นพวกเขาจึงประสานงาน และขอให้เธอรอในสถานที่กำหนด ซึ่งเธอก็ไม่สามารถมองเห็นฉากการถ่ายทำได้โดยตรง ในตอนท้ายของงานนะคะ เนื่องจากบรรยากาศการทำงานที่ผ่อนคลายมากในวันนั้น หวังชูหลันและทีมงาน ต่างก็หยอกล้อกัน ศิลปินไม่รู้ว่ามีลูกค้าอยู่ในที่เกิดเหตุ และหัวข้อนี้ที่หยอกล้อกันในทีมงาน ก็ไม่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนั้น ทีมงานภาพยนตร์และผู้ช่วยร้านค้าในที่เกิดเหตุหลายคน ได้เห็นกระบวนการทั้งหมดในเวลานั้น หวังชูหลันที่บอกว่ามีคนทั่วไปเป็นแม่มด เป็นข่าวเท็จอย่างแท้จริง เราเสียใจอย่างสุดซึ้งสำหรับความเข้าใจผิดและความทุกข์ที่เกิดขึ้น จากการสื่อสารที่ผิดพลาดของทีมงานผู้บริหารต่อผู้หญิงคนนี้ สถานที่จัดงานและแบรนด์ ข้อที่ 2 เรื่องเหตุการณ์กรดนิวคลีอิกเล่นใหญ่ มีรายงานทางอินเทอร์เน็ตว่าหวังชูหลันกำลังทำตัวกร่างในหน่วยตรวจกรดนิวคลีอิกเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2022 ในเวลานั้นหวังชูหลันกำลังทำการถ่ายทำในกองถ่าย และไม่ได้ไปตรวจกรดนิวคลีอิกทั้งวัน สถานที่ตรวจกับสถานที่ถ่ายทำของทีมงานก็อยู่ค่อนข้างไกล ในวันที่ 6 ตุลาคมและวันที่ 8 ตุลาคม ช่วงนั้นทีมงานทำการตรวจกรดนิวคลีอิกตลอดกระบวนการจบสิ้นแล้ว หวังชูหลันก็เสร็จสิ้นการตรวจกรดนิวคลีอิกตามข้อกำหนดของทีมงานเช่นกัน ซึ่งก็เป็นไปตามข้อบังคับการตรวจกรดนิวคลีอิกใน 48 ชั่วโมง จึงเป็นไปไม่ได้ที่หวังชูหลันจะอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดที่ถูกอ้างถึง ข้อที่ 3 ข่าวลือที่ว่าหวังชูหลันขโมยชื่อของคนอื่นและเอามาเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองนั้น ก็ไม่เป็นจริงเช่นกัน ข้อที่ 4 ข่าวลือออนไลน์ที่ว่าหวังชูหลันจะรับบทนำใน Love Heart Firework นั้น ก็ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยกันมากมายเมื่อเร็วๆนี้ว่า หวังชูหลันได้ตัดสินใจเกี่ยวกับบทบาทของตัวละครในละครเรื่องหนึ่ง หรือหวังชูหลันได้แย่งบทของนักแสดงคนหนึ่ง ซึ่งล้วนเป็นข้อความเท็จ หวังชูหลันในฐานะที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ ความสนใจของผู้ชมทุกคนก็คือของขวัญ สตูดิโอนี้ที่เป็นตัวแทนของชูหลัน และขอขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ ในอนาคตชูหลันจะยังคงพัฒนาความสามารถ ยกระดับความเป็นมืออาชีพของเธอต่อไป และจะเรียนรู้จากนักแสดงและอาจารย์ที่โดดเด่นมากขึ้นอีก ใคร่ครวญและตรวจสอบตนเองอย่างแข่งขัน มีการวัดผลในการจัดการกับผู้คนมากมาย และพยายามสร้างผลงานให้ดียิ่งขึ้นสำหรับทุกคน ฉันยังหวังว่าทุกคนจะรักษาความมีเหตุผลในโลกไซเบอร์ งดเว้นจากการเผยแพร่ หรือเชื่อข่าวลือ และร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมทางไซเบอร์ที่เป็นมิตรสำหรับข่าวลือที่เป็นอันตราย เราขอสงวนสิทธิ์ในการใช้มาตรการทางกฎหมาย และขอบคุณที่ให้ความสนใจกับหวังชูหลัน สตูดิโอของหวังชูหลันลงวันที่ 31 เดือน 7 2023 ก็ขอเป็นกำลังใจให้หวังชูหลันนะคะ และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ